เป็นสับปะรด
คุณเลสโตนะครับ
เขาเดี๋ยวนี้เขา
ในฐานะที่คุณเลสโตเนี่ย
กินน้ำสับปะรดกินสับปะรด
เข้ามาร่วมทีมยามาฮ่าและก็นำยามาฮ่า
สองจานแล้วอ่ะ จะได้หวานๆ นั่นแหละ
YZF R1 เนี่ยกลับเข้าสู่การแข่งขัน
นั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาพูดนะ
World
เขากินไปสองลูกแล้วอ่ะเพราะมันเป็นลูกซีกละลูกอ่ะครึ่งลูก
Championship เนี่ย อีกครั้งในปี 2016 รวมถึงความสำเร็จ
เขาบอกเป็นลูกเขากินไปสี่ซีกแล้ว
ที่คว้าแชมป์ซูซูก้า 8 ชั่วโมงมาได้เนี่ยอยากถามเขาว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับรถแข่ง R1 ของเขา และเขามีความมั่นใจเกี่ยวกับ
สวัสดีครับ กินข้าวกัน
R1 คันนี้มากน้อยแค่ไหน
So this question is for you, Mr. Alex. Since 2016, you are one part of Yamaha team, and also you are the winner of Suzuka 8 Hour.
ข้าว กินข้าวกินข้าว
So what do you think of your bike R1?
กินข้าวนะครับ
And do you feel more confident this season?
เขานั่งสลับกัน
Yeah, of course.
ป้าย ข้างหลังก็สลับกับคน
I love the R1. I've been many years now riding with this bike.
คนนั่งสลับกับป้าย
เห็นไหมครับ เจอกันสวัสดี
This year, I feel confident. I feel good. It's the best feeling I have had with the R1.
มองไม่เห็นนะครับ
You mentioned the Suzuka 8 Hours also.
วันนี้มาเจอนักแข่งระดับ โลกนะครับ
We ride together, so we ride
กินข้าวมันไก่นะครับ
different R1, but still have the same fantastic feeling.
ก็สลับ
So yeah, I love the R1.
เห็นแล้วขัดใจ
โอเค thank you
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
นะคะก็อย่างที่บอกว่าเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะกับการที่ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ R1 ของเขาในเมื่อเขาก็ได้ขับขี่รุ่นนี้มาอย่างยาวนานเนาะยังไงเนี่
ตอนนี้อยู่ที่งาน
ย
Countdown to World Superbike 2019 นะครับ
ครั้งนี้ที่จะได้ลงแข่งอีกเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่เขาก็จะทำให้แบบเต็มที่
มางานนะครับเดี๋ยวดูนักแข่งระดับโลกกัน
ผมนะเมื่อกี้ทีมงานส่งซิกมานะครับ
ว่า
ขอเป็นคำถามสุดท้าย
โอ้โห
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แฟนๆบอกยังคุยได้แป๊บเดียวเองนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขอคัดคำถามอันนี้นะซึ่งเราหวังผลนะต่อการแข่งขันนะครับ
FC พันแท้ขอบคุณมากครับ
อยากถามทั้งสองคนเลยนะครับว่า
น้องแก้มนะครับน้องแก้ม
เขาว่าคิดยังไงเกี่ยวกับ layout ของสนามช้างว่ามีความยากง่ายกับสไตล์การขับขี่ของเขาอย่างไรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนของเมืองไทยแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อการแข่งขันเขามากน้อยขนาดไหนครับ
Okay, let's say this question is for both of you. So let's start with Mr. Michael. Okay, what do you think about Chang International Circuit?
SBK ใช่ไหมครับ อ๋อ
Is it different? Is it difficult or suits you?
WSBK World Superbike ครับ
And of course, this is the March, almost going to the hot, very hot season of Thailand.
น้อง เบสไม่ได้มาครับวันนี้ ตอนนี้กำลังสัมภาษณ์ นัก แข่งระดับโลกนะครับ
So do you think the weather of Thailand can affect to your games?
เขามาเตรียม แข่ง
Oh, I really enjoy this weather.
World Superbike นะครับ
Of course, it's really hot, but it's a lot better than in Europe.
ที่ บุรีรัมย์ ในอาทิตย์หน้านะครับ
And the Chang International Circuit,
โอ้ย เหนียงจัด
from the first moment I came there, I
เหนียงเหนียง เหนียงโบ
didn't really
วันนี้กำลังกินข้าวนะครับ
feel like it was really exciting, but it suited me really well.
อยู่กับน้องเอิร์ธ R6 กับ
And I'm really good results there, and
MT10 นะครับ
it's great because it's quite far away from Bangkok, but the people there and
ไปครับ World Superbike
to look up to, and there's so many fans coming to this race, and
น้องนิ วครับ น้องนิวบอกอิ่มจิ๊บเอง อิ่มจิ๊บหายแล้วโว้ย
that's what makes it special. Not only race, but racing on
ให้ลงก่อน
ข้าวมัน ไก่
further away, which It's great for all the people there.
อืมนะคะก็อย่างที่คุณไมเคิลบอกค่ะว่าถึงแม้ว่าอากาศเมืองไทยจะร้อน แต่ก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าถ้าเทียบกับอากาศที่เมืองหนาวอย่างแบบว่าโซนในทวีปยุโรปเนี่ยก็ถือว่าที่นี่สบายกว่าเยอะนะคะ
สัมภาษณ์นักแข่งทีมยามาฮ่าครับ ส่วนผมก็
แล้วก็สนาม
วันนี้ยามาฮ่าเลี้ยงดีมากครับ
พูดถึงสนามนะคะช้าง
กินอย่างเดียวเลย
International Circuit เขาก็รู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยที่มาเจอรู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะคะกับทางเส้นทางต่างๆ แต่พอขับขี่ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเออมันเข้ากับ
อืม
สไตล์ของการขับขี่ของเขามากๆนะคะ
ชอบมากนะกินไปแล้วเดินบนโพเดียม
ใช่ยังไงก็อยากจะฝากแฟนๆนะคะ ให้รอชมความพิเศษในการแข่งขันนะคะ ครั้งที่จะเกิดขึ้นนี้ค่ะ ค่ะ โอเค and about you
Yeah, I really enjoy the track. I remember from 2015, the first year
นะครับ เฮ้ยออกสื่อเลย
World Superbikes came there, I had some really good results.
เนี่ย
ค่ะ
Finished a few times on the podium there. So yeah, I really enjoy it. And yeah, the weather is nice because in England,
อ่า
where I'm from, it's very cold. When I left to fly from London
อืม
to Bangkok, it was snowing in England. So the weather,
So you prefer like hot and sunny season?
yeah. So the weather is a lot different, but I really enjoy the challenge of the hot weather, and I think, yeah, for me, I always ride good when it's hot.
โอเคนะคะ ก็ทางคุณอเล็กซ์เองก็รู้สึก happy นะคะกับอากาศในเมืองไทย ดูแล้วทั้งคู่เลยจะชื่นชอบอากาศร้อนมากกว่านะคะการแข่งขันในเมืองหนาวทั้งคู่เลย รวมถึงนะคะเขาก็รู้สึก
กินเก่งครับพี่กินเก่ง
enjoy นะคะกับการขับขี่ที่สนามช้าง
อันนี้ก็อยู่กับนักแข่ง
International Circuit นะคะก็หวังว่าบรรดาแฟนๆทุกท่านก็ได้ลุ้นและก็ติดตามความพิเศษแน่นอนนะคะในการแข่งขัน
สองคนนะครับ ใครว่างฝากแชร์ไปในกลุ่ม Motobigbike Thailand ด้วยนะครับ
ก็เชื่อว่าทั้งสองท่านจะทำผลงานได้ดีเหมือนเช่นปีที่ผ่านมานะครับ
ใช่แล้วเพราะเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ปี 2015 ที่เขามานะคะร่วมการแข่งขันก็ได้คว้าแชมป์ขึ้นโพเดียมเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สุดท้ายก็อยากให้ทั้งสองท่านนะคะ ฝากแฟนๆค่ะ ตามไปเชียร์ที่สนามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยค่ะ
Okay, last but not least, please say a little something to your fans.
นี่ก็เป็น บรรยากาศงานนะครับ
Hey guys, I'm really happy to be in Thailand. Thank you very much for coming to visit us tonight, and I really hope you can support me
เอิร์ธครับ เอิร์ธ R6
and Michael and all the other Yamaha, the guys and girls that are racing in the other classes
อะไรนะ อะไรวะ คำขวัญอะไรนะ
this weekend in Buriram. Thank you.
อะไรวะ ก้าวข้ามขีดจำกัดนะครับ
บอกคุณให้คน
คุณอเล็กซ์เองก็ขอกำลังใจนะ
ก่อน
โคตรเข้าเลย
คะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเขาดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาเจอกับทุกคนในครั้งนี้นะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยติดตามนะคะเป็น
โอเคครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับ กินข้าวก่อน หิวหิว
แรงเชียร์แรงใจในการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะคะ Thank you so much and Mr. Michael.
Yeah, I want to thank everyone. We got a really nice and warm welcome here.
เจอกันใหม่ครับ กินข้าวก่อน
It's great that they are all Yamaha fans, and I hope.
คนน้อย